สวัสดีครับมาพบกันกับเคออสกับทีมงานกู๊ดคาร์รถซิ่งนะครับมาพบกันกับช่วง วาสนาผู้ใดหนอนะฮะวันนี้ผมมี Toyota FT86 นะครับที่เป็นรถสปอร์ตคูเป้นะครับผม2ประตู4ที่นั่งมาให้ดูให้ชมให้เลือกเอาไปใช้กันอีก1คัน1รุ่นกันแล้วผมคันนี้เปิดขายในราคาแค่ 1,190,000 บาทนะครับจัดไฟแนนซ์ได้ 1,140,000 บาทดาว 50,000 บาท จัดโอน 19,000 นะผมผ่อนอยู่ประมาณ 24,000 6 ปีนะฮะ ไม่อยากจะผ่อนก็ซื้อสดกันได้เลยนะผมใครที่ไม่มีเวลามาดูคลิปวิดีโอจบชอบถูกใจโอนเงินเต็มจำนวนเรามีบริการสไลด์ส่งให้ถึงหน้าบ้านกันเลยทีเดียวนะครับถ้าใครชอบวิดีโอคลิปรีวิวรถแบบ คลิปเดียวม้วนเดียว take เดียวจบนะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ที่ช่อง YouTube กู๊ดคาร์รถซิ่งด้วยนะผมเผื่อว่าจะมีรถที่ท่านชอบท่านถูกใจหรือว่ารถรุ่นนี้เพื่อนๆหาอยู่ก็ฝากแชร์ไปให้เขาด้วยนะครับอ่ะมาดูกันสำหรับเจ้า Toyota FT86 ที่เป็นชุดแต่ง Rocket Bunny นะครับโอ้โห อลังการบอกเลยว่า part อลังการมากนะฮะเป็นสีส้มนะผมตัวรถเดิมเองก็เป็นสีส้มอยู่แล้วนะฮะไฟหน้าเป็นไฟแต่งนะครับผมไฟหน้าเป็นไฟแต่งนะ สีสันสวย นะผมสีสันสวย 100% ล้อแม็กขอบ 19 นะครับล้อแม็กขอบ 19 ยาง คัมโฮนะฮะ จัดทรงให้แล้วเรียบร้อยครับผมภาษี 69โอ้โหกู๊ดคาร์รถซิ่งเขาแน่จริงฮะต่อภาษีไว้ทุกคันครอบข้าง คาร์บอนนะครับผมแล้วก็ชุด part รอบคันผมน็อตเป็นน็อตสีทองเลยนะเป็นน็อตสีทองนะใส่เป็นน็อตทองให้เป็นน็อตแต่งนะผมก็สวยดีนะผมว่าเนาะก็สวยดีเนียนๆดีนะฮะสวยไปอีกแบบหนึ่งโป่งเปิงซุ้มเสริมนะผมเหมาะสำหรับคนที่ชอบเอาไปขี่ดื่มกาแฟเอาไปขับเอารถ part ไปโชว์อะไรพวกเนี้ยเอาไปโชว์ได้ผมรถมันแต่งมาครบแล้วนะไฟท้ายก็เป็นไฟท้ายแต่งนะผม ลมดำสวยเลยชุดทงชุดท่อมาให้หมดนะ แต่งให้เรียบร้อยนะผม diffuser มาเต็มระบบนะครับ นี่เนียนๆสวยๆดีสวยดีนะผม สวยอยู่นะแล้วก็รถคันนี้ใช้น้อยด้วยนะผมวิ่งมา 32,000 โลนะผม32,000 โลภายในเป็นเบาะหนังคาดคันทาร่าแดงนะฮะ เป็นเบาะสี่ที่นั่งสี่ที่นั่งผมเด็กๆนั่งได้นะผมนั่งไปได้ผู้ใหญ่ก็นั่งได้ผมเคยนั่งนะดูพับข้างหลังดูเครื่องเสียงชุดใหญ่ไฟกระพริบนะผมบอกเลย ซื้อเครื่องเสียงแถมรถนะวันนี้ซื้อเครื่องเสียงแถมรถชุดใหญ่ไฟกระพริบจัดนะฮะดู ของเขิงจอเจอมาให้ครบนะเต็มระบบ ของมาให้ครบเต็มระบบผมสตาร์ทเลยดีกว่าสตาร์ทเลยดีกว่า สตาร์ทเลยดีกว่า paddle shift มาเต็มนะคันนี้ push start นะผม push start นะ เสียงพอๆอ้อไม่ 33,009 กิโลนะครับผม 33,900 กิโลเนี่ย ระบบใช้งานได้หมดนะ นี่ชุดเครื่องเสียงแล้วก็มีไฟลุกดูเลยเครื่องเสียง JBL ครบจบเลยไม่ต้องห่วงตัวนี้ จบแน่นอนนะฮะ เดี๋ยวผม ไฟให้ด้วยดีกว่า กล้องหน้ามีให้ครบเลยนะฮะคันนี้ ภายในหุ้มคาร์บอนโอ้โหสวย เนียนจริงคันนี้ดูนี่นะฮะ ดูไฟหน้านะดู สวยกริบเลยเนียนๆเลยฮะ สวยนะผมว่าพอมันเป็นไฟแต่งแล้วมันก็สวยดูมีมิติฮะถ้าเผื่อใครชอบสไตล์นี้นะครับไม่ซื้อไปข้อดีก็คือไม่ต้องแต่งซื้อรถที่กู๊ดคาร์รถซิ่งไม่ต้องแต่งแล้วนะครับ ท่อข้างหลัง ใครอยากเบิ้ลก็มาซื้อไปได้นะผมใครอยากเบิ้ลก็มาซื้อไปเบิ้ลผมไม่ฟังอย่างนี้นะเฮ้ยนุ่งดิ้งมีน้ำออกด้วยเว้ยระบบเผาไหม้สมบูรณ์นะผมนี่ดูมีน้ำออกด้วยนะท่อนี่นะครับ ระบบไฟข้างหลังเป็น LED โคมดำโอ้สวยดี มีเซนเซอร์หลังครบเลยนะฮะ เซอร์ข้างหลังครบเลย ชุดใหญ่ไฟกระพริบนะครับเนี่ยดู โอ้โหเครื่องเสียง แน่นอนจริงนะเครื่องเสียง แน่นอนจริง นะครับ ทำมาดีนะตีตู้มาเต็มระบบเลยนะครับ รถบอดี้เดิมๆนะผมสีส้มเดิมนะผมสีส้มเดิม ตัวรถเองก็เป็นสีส้มอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็มาทำสีส้มนะ นี่แหละ ผมพาไปดูห้องเครื่องหน่อยเนาะไปเปิดดูห้องเครื่องหน่อย ว่าใต้ฝากระโปรงนี้มีอะไรอยู่นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันจึ๊บ ภายในนะ พวงมาลัยชุด ไฟลุงนะใต้ท้องเป็นไฟลุงด้วย พวงมาลัยแดงตัดดำคาร์บอนเพียบเลยนะคาร์บอนนะเป็นชุดคาร์บอนทั้งคันเลยผมภายในนะ ชุดคาร์บอนทั้งคันเลยนะครับ เครื่องเสียงชุดใหญ่ซื้อเครื่องเสียงแถมรถคันนี้ ครบจริงนะครับ ครบจริงครบจริงพี่เจ้าของเดิมก็ดูแลอยู่อย่างดีนะครับผมรถจอดในร่มตลอด ฝากระโปรงเป็น คาร์บอนนะครับทำสีเดียวตัวรถนะผม เบาๆ เครื่องเป็นเครื่องบ็อกเซอร์นะครับผมบ็อกเซอร์4สูบ4สูบ เครื่อง 2,000 แล้วก็มีชุด balance ไฟนะผมชุด balance ไฟให้ครบนะ โครงสร้างเดิมครับผม เผื่อใครที่ชอบแนวสไตล์แบบว่าชี้ให้ดูทุกจุดนะผมสไตล์กู๊ดคาร์รถซิ่งนะ เขาขายรถกันแบบนี้ครับผม AL นะผมเพราะฉะนั้นรถไม่มีชนแน่นอนนะครับตรงนี้ยังอยู่ครบเลยนะครับดูหัวนน็อตเดิมๆเนียนๆ AR เห็นไหมฮะ มีใครชี้ให้ดูแบบนี้ไหมครับผมถ้ามีเต็นท์ไหนชี้ให้ดูก็ซื้อเขาได้เลยนะฮะเขามีความจริงใจตรงไปตรงมานะผม ในการ ซื้อขายรถนะผมชี้ให้ลูกค้าดูได้ว่ารถ มันไม่มีชนจริงๆนะฮะการันตีกันแบบนี้ผมนี่ถึงแม้เป็นรถกลับสีนะผมนี่ยิงกลับสีเป็นสีส้มมา ทำสีทั้งคันชึบ โอเคนะฮะ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ใครที่กำลังมองหา รถรุ่นนี้อยู่อยากจะได้รถสปอร์ต เอาไปขับ เอาไปขี่ เอาไปจอด เอาไปโชว์ เอาไป เล่นสงกรานต์ทำเครื่องเสียงเล่นปีใหม่ได้เลยนะฮะสำหรับเจ้า Toyota FT86 คันนี้ปี 2013 เปิดไว้แค่ 1,190,000 บาท ผมขายแลกเทิร์นซื้อสดจัดไฟแนนซ์รับทุกกรณีไม่มีเวลามาโอนเงินเต็มจำนวน เรามีบริการสไลด์ส่งให้ถึงห้องนอนกันเลยทีเดียวนะครับ ใครที่ชอบสไตล์นี้ก็อย่าลืมนะครับผมมาเลือกช็อปเลือกซื้อไปใช้กับพวกเราทีมงานกู๊ดคาร์รถซิ่งครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ